ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาไปทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบแล้วโยกดู แน่นนะครับ โยกดูแน่นนะครับ นี่นะ โยกไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้นี่ ใช้งานได้นานเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ใส่ซีลของเทียมนะครับ ก็ยังจะใช้ได้ทนนะครับ ถ้าลูกปืนแน่นอย่างนี้นะครับ ถ้าบ่าลูกปืนแน่นนะครับ เพลาไม่โยกนี่ ยังไงก็ใช้ได้นานนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ซีลของแท้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพลาหลวม ให้คุณซื้อสั่งแท้จากญี่ปุ่นมาก็รั่วเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันโยกได้นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวมาดูอีกข้างนะครับ ที่เป็น ตัวนี้เป็นเพลาตั้งนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเพลานอน ฝั่งนี้เป็นเพลาตั้งนะครับ เพลาตั้งก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็พอกเหมือนกันนะครับ พอกบ่าลูกปืนที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้บ่าล่างหลวม บ่าบนได้นะครับ ตัวบนไม่มีปัญหานะครับ แต่ตัวล่างเขาบ่ามันหลวมนะครับ ก็โรงกลึงเขาทำได้อยู่นะครับท่านผู้ชม เขาก็จะมีจิ๊ก จับของเขานั่นแหละ เขามีวิธีของเขานะครับ เขาก็ทำให้ได้อยู่นะครับ ราคา น่าจะ600กว่าบาทนะครับ ในการทำ นะครับ ก็ฟิตเปี้ยเหมือนกันนะครับ เนี่ย โยกไม่ได้เลยนะ ขนาดเอาเข้าเรายังต้อง เคาะเลยนะ เคาะเข้าเลยนะครับ คือแบบ ต้องออกแรงหน่อยนะครับ ในการประกอบนะครับ นี่ข้างนี้นี่ขนาดแกซื้อเพลาใหม่มันก็ยังหลวมนะครับ เนี่ย ยังมีหลวมอยู่นะ แต่ก็ ยังไม่ซึมยังไม่รั่ว แกก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ให้ทำนี่ซื้อใหม่1,800นะครับ เพลานี่ซื้อใหม่1,800นะครับ แต่เอาไปพอกแค่บาทละ200 250เอง นะครับ ลดต้นทุนลงได้เยอะนะครับ ฝั่งนู้นพอกแล้วแน่นเปี้ยนะครับ ตัวเนี้ยรวมอีกแล้วเห็นไหมครับ ขนาดซื้อใหม่1,800แกใช้ได้น่าจะประมาณ 2-3 ฝนนี่แหละนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะประกอบล้อแล้วนะครับ ประกอบล้อเติมน้ำมัน ก็เสร็จแล้วครับสำหรับคันนี้นะ ก็ทีนี้ก็จะเหลือผานนะเพลายังอยู่เลย ก็จะเหลือผานชุดผานเขาจะอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแกไปแปลงอะไรมาบ้างผานนี่เป็นของยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้นะไม่ใช่ตาช้าง แต่แปลงใส่อะไรตาช้างนะครับ ตัวนี้ต้องคอยดูตอนต่อไปนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชม ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ